ไป หาเดินเล่น แถว โลตัสอยุธยา วันนี้มีบูธด้วย คนก็ไม่ค่อยเยอะหรอกมาช่วงบ่าย เดินชมไปเรื่อยๆ เดินเล่นไปเรื่อยๆ หาดูของสวยๆงามๆ
ได้ถามได้นะจ๊ะ
เดี๋ยวอ่านให้ดู นางแม่ยอดยาหยีของเรา มาทำอะไรจ๊ะ
เดินเล่น
เดินเล่น เดินเล่นจริงเปล่า
เดินเล่นร้านทองแป๊บ
<laughs> ไปเดินเล่นร้านทองแป๊บ มาเดินเล่นร้านทอง
ถามเยอะช่างเข้าวันนี้พอดีเขาออกไปข้างนอกแป๊บนึง
ที่ร้านที่สองเนี่ย
แล้วผ่านมาร้านแรก
ผ่านมาแล้ว เจอยัง
ไม่มี
ไม่มี
เนี่ยร้านนี้วันนั้นพ่อซื้อ10 บาทอันนี้ใช่ไหม พ่อ
ประมาณนั้นแหละ
เป็นร้านเสนอหน้าเลย
มาแต่ร้านทอง มาหาดูกางเกง ของสวยๆงามๆซะหน่อย เจอยังจ๊ะ
ฮะ
เจอยัง
ยังไม่เจอโอ้เสื้อซับใน
ยังหาไม่เจอ
กางเกงคือฉันซื้อให้ที่ไหนวะ กางเกงพวกนี้ฉันซื้อให้ที่ไหนวะ
ไม่รู้
ซื้อที่ บิ๊กซีเปล่าวะ มันมีอีกโซนหนึ่งนะมันจะมีร้านเนี่ยมันจะมีอีกร้านหนึ่งพ่อที่มันอยู่โซนติด
หา ยังไม่เจอเลยกางเกง
นี่แม่
ใส่ได้นะลูกค้าเท่
ไปน้องบอกว่าเท่ เท่จริงป่ะ
เท่จริงค่ะ
ถ้าไม่เท่จริง ไม่จ่ายตังค์นะ
ได้เลยพี่อย่างนี้เดี๋ยวให้
เท่ดิ
พี่เขาจัดการให้เลยพี่อย่างนี้
อ๋อนี่มันไม่ยืด
ใช่
ใช่ค่ะมันไม่ยืดนะคะแต่ว่ามันมีไซส์
มีไซส์พี่โจรไหม
มีครับ
มีป่ะ
ตอบเลยนะเขากล้องหน่อยก็หน่อย มีครับพี่
มีไซส์พี่ป่ะ
มีครับผมจะใหญ่สุดถึง38พี่ในไซส์นี้นะครับผม
อ๋อนี่34ก็ใส่ได้
อันนี้เท่าไหร่
38
38 3
34 35
34
ใช่ป่ะ34ก็ใส่ได้นะ34
มาซื้อกับน้องเขา
เออ
ครับผมสวัสดีครับผม ฝากนิยมยีนด้วยนะครับผม
น้องเขาก็มีโลโก้เหมือนกัน
ขายอยู่ที่ไหน
ขายปกติไปขายออกอีเวนต์เรื่อยๆครับพี่ใช่
อ๋อตามบูธงานตามบูธงานใช่ป่ะ
ใช่ครับพี่เดี๋ยวเจอกันได้ทุกที่เลยครับพี่วันนี้
อ๋อ อ๋อ
นิยมยีน
เดี๋ยวนี้ไปเจาะลงนมให้ก่อนนะพี่แป๊บนึง